ม่วนอยู่
เวลาจะมาพี่เด้ย่าบ่ได้ว่าแนวใดบ่อีหล่ะ
โดย บ่
โอ้เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะ
โดย
เอออ้าวดีแล้วดีแล้วเนาะก็ไปพูดมาพี่หั้นแหละก็เบิ่งช่วยกันเนาะอ่าพุ่นก็
โดย
เบิ่งช่วยกันยิ่งช่วยกันแน่เนาะพุ่นกะหลานพี่กะหลานเนาะ
หลานพี่ก็หลานเนาะ เออเบิ่งช่วยกัน
เขาคือถืออะแต่เขาอยู่ไสแล้วใครอยู่ไสก็
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าทางเฮาก็มาหาทางน้องนิงเพิ่นแต่พอดีว่าเจอน้องน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไอ้ที่เฮาก็เคยเผยแพร่วิดีโอลงไปก็โดนนานแล้วว่าซั่นเนาะตอนนี้ก็เห็นเพิ่นมาอยู่นำแม่เฒ่าตานายเพิ่นบ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าเพิ่นมามื้อใดเอ้าก่อนอื่นเดี๋ยวสิไปโอ้ไปลมไปถามทักทายสบายดีทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะว่าเพิ่นมามื้อใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาแบบเจอเพิ่นด้วยความบังเอิญเนาะโดยเอ้าก่อนอื่นไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้ออืมมากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ทางสาวนวลเพิ่น
โดยสบายดี
ออกล่าตอนแลงๆบ่ <laughs> สายล่าตอนค่ำบ่โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากับสาวนวลสองคนเนาะทางบ่าวทาเพิ่นก็คาเวียกคางานก็บ่ได้ออกมามื้อนี้ก็มาช่วงค่อยค่ำยามแลงเอ้ามาเบิ่งทางนี้กันก่อนบัดนี้เอ้าอีหล่าเอ้ยสบายดีป้าลุงนี่เลยลูกอืมเอ้าน้ำก๊อกเป็นแบบนี้บ่นี่
ตอนค่ำ
โดย
เอ้าคือเลมาทางนี้คือเฮ็ดร้านตำแท้ลูกเพิ่นเฮ็ดให้บ่
โดยเพิ่นเฮ็ดให้แหละเอาขี้ดินมาถม
โอ้ตะกี้มันสูงอยู่แม่นบ่อืมเจ้าสิโยมน้ำไปไสนี่ฮะ
น้ำ
อาบน้ำอ้าโตหยุ่มใหม่ดูให้ล่ะออกแฮงอยู่บ่นี่หยุ่มมึงดูหะโอ้อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้วอืมอาบแต่เวียงแต่เว้นอีหลีเนาะมื้อนี้ก็บังเอิญเจอน้องน้ำเพิ่นมาพี่แล้วบ่อีหล่ะ
โดย
อ้าวนิบไมค์ให้เอื้อยดูอืมมาโดยเจอด้วยความบังเอิญเด้นี่อืมใช้นั่งนั่งดูอยากนั่งนี่ก็ได้เอ้าเออจะมากับไผลูก
มัก
น้องเจ้าได้ซะ
ไปลิ้น
ไปลิ้น
โดย
จะมาจะมากับน้องเจ้าเหรอวะมาอยู่พี่น่ะโอ
โดย มาแล้วแม่ตู้โทรมาบอกว่าแม่ตู้มาแล้ว
้ โอ้ แม่ตู้มามื้อใดล่ะ
มาได้ประมาณทิศหนึ่งแหละสบายดี
อืมโดยสบายดีทั้งสาวนวลเพิ่นเนาะโดยอ่าแต่เก่าก็เคยสัมภาษณ์เพิ่นตั้งแต่ไอ้อยู่บ้านพีนเนาะล่ะเนาะแล้วก็เที่ยวเข้าโรงเรียนอยู่ไอ้อยู่บ้านแล้วก็เมือพู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อน้องน้ำใช้ทางใดซะแม่ตู้ไหนล่ะ
โดย อยู่ในเฮือน
อ๋อใช้พาเอื้อยไปหาดูห่ะ <laughs> ไปทางสาวนวลเพิ่นพามาเบิ่งดูอือโหทางนี้ก็ซุมแซวหลายคู่หลายคนโอ้ยเฮ็ดพี่สังเด้ทางนั้นเนาะแซวๆอยู่นี่อ้ามาส่ำนี้ก็สินับเงินให้บ่ <laughs>
ไพ่หลังไพ่เทิง
โหอ่ะสบายดีเด้อทางแม่ตู้
ไหนดี
โดยโอ้ยเนาะก็คิดว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาได้อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อใดน่ะตู้
มาเถิงแล้ว มาเมื่อวันเสาร์เด้เสาร์ก่อนน่ะ
โอ้หากะครบอาทิตย์หนึ่งโอ
ไปยังไม่ตู้นะกลับไปกลับมาอยู่
้
อืมมากับไปก้นมันน่ะ
คนมัน
เลย
นำลูกชายบ่
เลยไปก้นมันเขามาเอาไปก้นมันนี่มันน่ะ
อืม
เอาเจ้าบ่ได้ไปเวียงว่าซั่นนะ
บ้านก็มา บ่เลว
อ้าว
กลับมาแต่เวียงแล้วก็ไปพุ่นบ่แล้วอันเจ้ามาตอนนั้นว่าอยู่เรือนเห็นน้องน้ำเพิ่นว่ามีคนอันนั้นน่ะแม่นอีหลีบ่
มา ก็นั่นแหล้วบ่นั่นแหละ
อืม
บอกไป
โดย
ไปแล้ว
เอ้าบัดนี้ก็สิอยู่เรือนเลยบ่บัดนี้
อยู่เลยแล้วมันเอ้ยน้องนี่เขาบ่ให้ไปบัดเป็นได้ไหนก็ยากว่ะ
อยู่เลยเนาะ อ้าว นั่นแหละยังว่าสิไปเฮ็ดหยังว่า
อืม
แม่นเพื่อนก็คือดีอยู่แม่ตู้นะ
เบิ่ง เอ่อเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเนาะคักแน่แล้วบัดนี้
ดีอยู่ คือได้ เป็นไรจ้ะ
<laughs> เจ้าน่ะนอนตารางพี่บ่เจ้าน่ะ
นอนนี่แหละจะขึ้นนอนเทิง
อ
จะขึ้นนอนืเทิงหลายแล้วบ่ขึ้นนะแม่
ม อืม
บ่ขึ้น
บัดนี้ให้อยู่กับหลานสองคนบ่บัดนี้น่ะ
อืม
ถามกับ
สาม
บักนั่นแหละ
ผู้ใดน่ะ
เอาบักใส่นี่
โอ้
อยู่กับบักนั่นแหละ
หลานสามคนอ
ถามคน โดยื
มโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อยู่นี่แหละอยู่ไปนี่แหละ
แล้วทางน้องน้ำมามื้อใดสะลูกมาหาแม่ตู้น่ะ
มามื้อมื้อแม่ตู้มานะ
มามื้อนั้นนี่แหล้ว
มามื้อนั้นเลย
มามื้อนั้นนี่แหล้ว
โดย
แล้วบัดนี้สิอยู่พี่เลยบ่อีหล่าบัดนี้
อืม
กะว่าเรียนอยู่พี่จบแล้วว่าสิเมืออยู่พุ่นเรียนอยู่พุ่น
โอ
เอ้าคือว่าอย่าเมื่อพุ่นนะ
้
อันเฮาไปหมอ
โอ้เรียนอยู่มอยู่พี่เจะอยู่ปใดลูก
ปสามอยู่
โอ้ยังอยู่ปสามอยู่
โดย
โอ้ยังหลายอยู่ยังหลายปีอยู่เนาะ
กลับไปเฮียนมอบัดนี่สิป้าแม่ตู้อยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
ตั้งแต่ก็มาเยี่ยม
อือ
เออ
อืม มันแบบว่าคันคือว่าเราอยู่พี่มันต้องได้เสียค่าใช้จ่ายเรื่องรถเรื่องรางนี่สาวนวลถ้าว่าทางน้องเพิ่นเมืออยู่บ้านย่าบ่บ้านย่าแหละพุ่นเนาะ
นะ
อืม
อืม
มันก็แบบเที่ยวมาก็ได้หั้นนะแบบเราขี่รถถีบไปเองก็ได้หั้นนะมันก็สิลดการใช้จ่ายเนาะ
โดย
โดย
อื ม
เจ้าคือบ่เที่ยวไปเที่ยวมาคืออันรุ่นแม่ตู้ไปหั่นกะหือ <laughs> ขี่รถถีบเที่ยวไปเที่ยวมาหั่น
อืม
ก็เมื่อยคือว่าแหล้วเนาะ
เลย
ไกล
โดย
อ้าผูกเครื่องของมีหยังอันนี้เครื่องกินเครื่องอยู่บ่อันนี้
เลย
อ้าเต็มพุ่นพี่น้องเอ้ยพู
เต็มเลยมือน่ะ
เลย แล้วที่อีหล่าว่าอันสิย้ายอันโรงเรียนแต่กี้ยังบ่ทันได้ย้ายเลยบ่
บ่ได้ย้ายนะ
ยังอยู่เนาะ
มันยังบ่ได้ย้ายเลยนะ
โอ้ โอ้ยังดีได้แม่ตู้มาไวซะเนาะเกือบไปได้นี่เพราะว่าเดือนหน้าเขาเจ้าก็ปิดเทอมได้ได้ทางน้องหล่าเพิ่นว่าอัน
เลย เลย
ปิดเทอมแรกน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายพู้นแหล้วคันแม่ตู้บ่มาเนาะบัดนี้
เลย
อ้าวแม่ตู้อันขอถามแหน่อันคือว่าทางลูกสาวแม่ตู้นั่นแม่น้องน้ำนี่เนาะเพิ่นส่งเสียงมาบอกตั้งแต่เหิงเลยล่ะ
โดย
ไปหาจั่งใดล่ะแม่ตู้เลาก็บ่อยู่เรือนว่าซั่นเลาส่งเสียงมาว่าเอ้ยนวลว่าไปหาอันนายบ้านให้แหน่ เรื่องอันที่นี่แหละ
อืมอืมอืม
อืม
แม่นบ่
เนาะ
อ้าวแม่ตู้บ่ได้ไปหาเพิ่นเองบ่ซะ
บ่ได้ไปแล้ว
เป็นหยังน่ะ
บ่ได้ไปอัน ลูกอัน มันมันมันฮอดก่อนเด้เด้
อ
บ่แบืบอันมีตู้เว้าน้ำมันมันก็ฮอดก่อนเด้
ม อ
โอื้
ม
มันฮอดก่อนเลยจังว่าเพิ่นก็วนก็วายนะ
อืม
อื มๆๆๆ
เพิ่นก็วนก็วายนะ
โดย
เฮาล่ะบ่ฮู้หน้าฮู้หลังให้ไปบอกนายบ้านโอ้ยบ่ฮู้นำแล้วนี่
<laughs>
<laughs>
ว่า
มันนี่มันฮอดก่อนนี่เด้
อืม
มันฮอดก่อนแล้วมาจังว่า อันนายบ้านลงมาใช้ไม้เฒ่าเพิ่นนี่ ลงมาใช้ว่า เฮ็ดได้เพิ่นบอกแล้วหมอลำ คือมาไปวุ่นไปว่าครอบครัวเฮือนชาติเขาแท้
อืม
แม่เฒ่าจังว่าแล่นลงมาเพิ่นให้แล่นลงมาจังว่านำหาผู้เจ้านะ
อ
อืมื
ม
ไปเลยจะหมู่เฮ็ดได้ได
อืม
ไปไปซะก่อนน่ะ
<chuckles>
ไปก็บ่ไปไกลดอกนี่แล้ว
อืม
อืม
ลูกนี่แล้วขวัญมัน
ตอนนั้นเจ้าเจ้าขึ้นเวียงจักเดือนซะแม่เฒ่า
ขึ้นก็หึงใช้นั่น
ฮะ
ขึ้นเรียงได้สองเดือน
อยู่เวียงสองเดือน
เออ
โอ้ทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก็อยู่เวียงบ่ตอนนี้น่ะ
อยู่พุ่นแล้วนี่
โอ้แล้วเพิ่นบ่ได้ลงมาบ่
บ่
โอ้ กะว่าสิอยู่พุ่นเลยบ่เพิ่นเอาผัวอยู่พุ่นบ่
บ่ลงมา บ่อยู่ บ่เอาผัวอยู่พุ่นสิบ่อยู่พุ่นสิอยู่ไสอะ
โอ้ อ
อืยู่นำผัวพุ่นแล้วอยู่พุ่นมันก็บ่ทุกข์บ่ยาก
ม ผัวอยู่เวียงติผัวเพิ่นน่ะเออ อืมๆ
มันเดือนสี่เดือนห้าบอกเพิ่นสิปลุก
ปลูกเรือน
บ่เพื่อน
สิปลุกใหม่อีก
โอ้ปลูกอยู่ไสแม่เฒ่ามาปลูกบ้านเราพี้บ่
อยู่หั่นแหล้วเดินเขาพุ่นแล้ว อยู่เวียงพุ่นแล้ว
อยู่เวียงพุ
โดย
โอ้
ปลุกอยู่พุ่นแล้ว
เพิ่นเอากันอยู่พุ่นน่ะกับผัวใหม่เพิ่นได้ลูกได้เต้าอยู่บ่น่ะ
ได้ผู้หนึ่งผู้น้อยเด้
ได้ผู้หนึ่ง ทั้งเบิดได้ลูกเพิ่นจักคนซะนี่คือหลายแท้นี่
เอ้าลูกผัวใหม่กับทอบักน้อยๆอยู่นี่แล้ว
และ
นี่ลูกผัวเก่าก็ได้สาม
เป็นสี่
อืมเป็นสี่มักน้อยนี่นะลูกผัวใหม่นะ
ป๊าโธ่อืมๆๆๆ
อันผู้เป็นว่าวเขาได้สาวอยู่นำพ่อได้บ่
อยู่ยาเลย
อยู่นำย่า
นำย่าโอ
เพิ่นเอาเมียแหละ
้
ว่าเอาเมียแล้ว
อืม
เอ้าอยู่เฮือนหลังอันที่เจ้าไปอยู่นั่นอีล่ะ
เลย
โดยอ้ายเอาเมียแล้วอยู่สวรรค์
ว่าเอาเมียอยู่สวรรค์
โอ้ใหญ่ปานนั้นบ่สำนวน
โทรมาใส่เด้
ใหญ่เด้สามมุกเอ้ย
ลูก อ้ายของน้องน้ำนี่
ใหญ่แล้วเนาะ
สิบแปดปีใกล้
ได้
อ้าย
สิเข้าสิบเก้าแล้ว
นี่แล้ว
โอ้โอ้ซั่นบ
คนสูง่คนใหญ่แต่ก็ผมสีกูดๆแน่เนาะแม่ตู้เนาะ
คนใหญ่คนสูงผมกูดได้
โอ้ข้อยน่ะบ่ได้รู้เดะข้อยคิดว่าลูกเพิ่น
แม่นผมกูด
เลย
บ่ได้ใหญ่ปานนี้เดะข้อยคิด
เพื่อน
อืม
ว่ามีแต่น้องน้ำเดะ
ก็อยู่เลยให้ข้อยเว้าอีโกอีกแล้ว
<laughs>
เพิ่นสิบแปดปีขึ้นสิบเก้าแล้วเพิ่น
<laughs>
อืม
อืม
เอาเมียเพิ่นว่า
ตอนนี้น้องน้ำจักปีนะลูก
สิบสาม
สิบสามปีเออ
อื ม
บัดนี้หั้นแม่แม่เฒ่าหั้นอยู่เรือนหลังนี้สามคนบ่
สามคน
โอ้สามสี่ทั้งแม่เฒ่า
กับหลาน เลย
โอ้
สามสามคน
สามคน
แม่ตู้แล้วก็อันน้องอันน้อง
สาม หลานสอง
แม่นหลานสองเป็น
เอ้า
อืม
สาม
ข้อยถามเพราะว่า
น้องคนนี้
<laughs> อันหลานสองบ่แล้วว่า
หลานสอง
สามกับอันถือเท้าไสหั้นแหล้วเพิ่นว่านะ
สาม เออ สามทั้ง
<laughs>
เรา
ตู้
ข้อยก็เลย
ลืม
แหละ
งง
เราเว้าผิด
โอ้นั่นแหละข้อยก็เลยงงโอ้แสดง
เออ
อืม
ว่าน้องน้ำแล้วก็น้องของน้องน้ำแล้วก็แม่เฒ่าเองสามคนเนาะอืม
เลย มีสามคนเดี๋ยวนี้นะ
อื
อืมๆๆ
ม
เอาบัดนี้ก็บ่ต้องไปทางใดเด้อบัดนี้เด้อเนาะเฝ้าเรือนเฝ้า
อืม
แม่น
ซาน
ไปใช้
มาบัดใดก็มิดสมอยสมอย
คันแต่ว่าคันสิไปก็เอิ้นน้องนี่เขาก็บ่ให้ไป
เออบ่ไปแล้วเนาะ
เป็นจังไดก็กูสิพาชูเขาว่า
อืมอืมอืม
อืม
คันว่ามันบ่ยาก็ดีเขาว่า
อืม
เพราะหยังแม่ตู้อะนะจึงว่ามีเรื่องมีราวกันแบบใดนะ
โอ้ยสิเว้าไปสั่ง
<laughs>
คือเว้าแหละ
เอ้ย
อืม
กินยามาหลายมันก็ เป็นน้ำหูน้ำตามันมันเว้า พิษกับลูกกับเมียเลย หาเรื่องแค่ว่า เมียเอามาเอาเงินมาปิดปากผู้นี้
อ
อ้าวคน
อืม
ืม
อื่นก็บ่นั่นแท้คือแนมาทางนี้เนาะ
ฉัน
เพิ่นว่า
อืมคือแม่ก็บ่เดียวน่ะ
เราไปลิ้นเรือนเพิ่นคุมื้อ
ฉันเลยสิว่าโอ้ยผัวกูยังคือไปกูบ่มีลูกมียาย
และ เพิ่นมาหาแม่ตู้แล้วเพิ่นนั่งเฝ้าอยู่คันไดแล้วตื่นเช้ามาแม่แม่เราก็พาไป
อ่า
โอ
อ้ืม
บ่มีสั่งดอกบ่ได้ว่าสั่งดอกคันว่า เงินปิดปากปิดคอบ่สิขอเงินขอคำนำเอื้อยน้องซื้อ
อืม
กาแฟกิน
โดย
อืม บัดเอื้อน้องซุมนี้บัดเขาว่ารับประกันได้บัดนี้ บ่มีมาขอผู้เจ้าบัดลางเทื่อผู้เจ้ามีผู้เจ้าให้
อ
เอื้อน้อืงมีนะ
ม โดย
ฉันดอก
โอ้
นี่เราโตไปบ่อยากมักถอยมักความบ่อยากมักถอยมักคืวามไปซะก่อน
อ ม ก็เลยไป โอ้
ไปซะก่อนไปอยู่ลูกนี่แหละว่าเวียกมีไปแล้ว
อืม
มันแหละ ไปแล้วก็ขวัดมัน
โอ
มั้นขายได้แล้วก็แบ่งให้แม่กับแม่มาส่งแม่
โดย
นี่น่าแห้งหลายแล้ว
ปลูกมันน่ะบ่
เอาสิปลูกมาหลายอืม
โอ้
เฮาสิมาเอาเจ้ามาขวัด
อืม
บัดนี้น่ะมันขวัดได้มันไปที่นั้นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่นั้นมันยากมีแต่เมียมัน
อืม แล้วพอได้ใช้ได้จ่ายอยู่บ่เพิ่นให้อยู่บ่
ไปขวัดกับมัน ให้อยู่ให้พอได้ใช้ให้มากับผู้เรียนซื้อยากินแม่นี้กับเนาะ
อืม โอ้เป็นหยังอะน่ะ
เจ็บหัวเข่านี่แล้ว
ยาหยังอะนะน้องน้ำมาเบิ่งอยู่นะคือน้ำ
เด้ แล้วก็
ขุ่นบ่โอ้น้ำดำ
มาเสียเงินประกันภัยนี่เด้
ยาสมุนไพร
อื ม
พื้นเมืองลาว
มาเสียเงินประกันภัยกะยังดำแชดำชงกะ
อ
พอืดีซื้อของอยู่ของกินสู่ลูกสู่หลานกินแล้ว
ม อืม
เอาน้องน้ำมันรุ่นนั้นพาอาจารย์เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนี่ยเจ้าก็อยู่นี่บ่ล่ะ
โดยอยู่
ไม่ได้อยู่ตอนนี้อันตอนเพิ่นมารุ่นนี่นั่น
อยู่ตู้บ่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่แต่ตอนนั้นแล้ว
อ
อืม
ตอืนนั้นเพิ่นไปบ้านพีนไม่ได้อยู่
ม
เพิ่นเอาหยังอีหล่ะมาฝาก
ขนมเกิบ
อยู่อัน
อืม
มารุ่นนี้นั่น
อืมขนมเกิบ
อยู่มาได้สองมื้อมื้อเช้ากูเห็นตะโลมาเลย
โดย โอ
เสียง้เลยเซี่ยวๆอยู่สมุกเลย
ชูชูจะพวกอะไรชู
ลองใกล้ๆบ่
เออลองใกล้ลูกนี่ละ
โอ้ลูกพี่ลูกน้องนี่บ่
อืม
อืม
อ
อื
ื
ม
มโดย
ลูกคนนี้แล้วเห็ดดองอันอีดาวเด้
โอ้
เอาผัวอันว่าบ้านใหม่นี้แม่นบ่
เห็ดว่า ใช่แล้ว
อ่าบัดนี้ก็โอ้อยู่เรือนอยู่ซานเด้อตู้เด้อบัดนี้เนาะเพราะว่า
เลย เลยแล้ว
ไอ้ทุกมื้อเนาะบางมื้อน่ะเวลาไปถ่ายคลิปน่ะดูโตนน้องน้ำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ขี่รถขี่ลางมาก็โอ้ย
เลย เลย
เห็นกายสวนเนาะ
แม่น
ทางผ่านไป
นั่นแล้ว
ตา
มา
จังว่า
ดูโตนหลายได้เที่ยวกันเนาะบ่แม่นใกล้ๆ <laughs> ก็คล้องท่าอยู่โอ้ยแม่ตู้เจ้ามื้อใดเด้ล่ะเอ้ยสิมาว่าบัดเที่ยวบัดเที่ยวยามหนาวเนาะสาวนวล
แม่นแม่น แม่น
บัดขี่ขาเมื่อผัดสู่ลมบัดนี้ซ้อนซองรถก็รถอันตีนแปโอ้ยว่ะ
หนาวได้จ้ะ
ไม่ใช่อะไรรถคันนั้นนั่นสีฟ้านี่บ่ล่ะ
อืม
โดย
อื
อืม
มโอ้ยังขี่ได้อยู่เอาคันหนึ่งคันนี้ซะ
มัน
คันหนึ่งอยู่อยู่บ้านย่าเพิ่นแปลง
อยู่ปัญญา
อืม
อยู่
กันน่ะ
เพิ่นว่าบัดเมื่อเอาเข้าแล้วให้เอามา ให้เอามาให้น้องขี่
อืมและนี่หัดถ้าเจ้าไปก็ซ้อนกันไปคือเก่าบ่อีหล่ะ
โดย
เออแต่ว่าซ้อนก็ใครอยู่ดอกมันใกล้เนาะ
โดย
เออ
ใช่
มันก็สิใครกว่าอยู่บ้านพีนมาพี่อยู่
เถื่อก็ไม่ได้ขี่นะ บางเถื่อก็ไม่ได้ขี่ยามเขามาดิ
<laughs>
สิแล้วแต่เขา
เสียงเด็กน้อยก็อยากหลายแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบัดนี้ก็ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้ออีหล่าเด้อเนาะทางแม่ตู้ก็จะไปไสได้อตู้เอ้ยบัดนี้เนาะมีหยังก็อยู่เรือนนี่แหล้วบัดนี้
โดย
ไปแล้วอยู่แล้ว
เออ อ่าพากันตั้งใจร่ำใจเรียนบัดนี้ทางน้องเรียนปใดไสล่ะ
เพิ่นบ่ได้เข้าห้องจักเทื่อ
เอ้าไปเรียนอยู่บ่ซะ
เพิ่นไปก็ไปลิ้น
ไปก็ไป ซื่อไปก็ไปเล่นซื่อ
เอ้าสร้างว่าแท้
ในครูห้องเข้าห้องก็บ่เข้า
อ้าวก็คิดว่าไปโรงร่ำโรงเรียนได้นี่หากไปอยู่โรงเรียนแต่บ่เข้าห้อง
ว่าไปว่าไป มาได้ยินเอื้อว่าบ่ได้เข้าห้อง
โดย
เพิ่นบ่ได้เข้าจักเทื่อเลยบ่อีหล่ะ
นี่ว่าได้อย่างบ่
บ่
โอ
จักความบอก
แต่ชั้ก
บอกก็ให้กลับทาง
ปกชินโหเพิ่นบ่เข้าห้องเลย
อืม
โอ
ถือ้ว่าไปนำซื่อๆบ่
โดย
อื
เอ้าไปดิ้นโรงเรียนเพิ่นไปดิ้นนำไผอีหล่ะรู้จักอยู่บ่หมู่เพิ่นน่ะมีอยู่บ่หมู่เพิ่นไปดิ้น
ม
อืม คนใกล้นี่นะ
บอกเมื่อไปบอก
อืม
โอ้เพิ่นเอิ้นเข้าห้องก็เข้ากว่าว่ะ
เป็น
<laughs>
อยู่ที่มันเนี่ย
คนปากเกิกได้เนาะ
ฉันได้สิว่าไปร่ำไปเรียนน่ะ
อืมบัดนี้ไป
บ่คิดเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังก็โอ้มีแต่ใช้คนเป็นหนังสอกหนังสือได้คนปากเกิกน่ะเพิ่นบ่ได้อยากเอาได้เนาะ
อืมไปซั่นแหละ บ่อยากเอาแล้ว
เออมีแต่อีหล่าตั้งใจร่ำใจเรียน
คือสละเสลียวเนาะ
อืม
เด้อน้องน้ำเนาะ
อืมโดย
สมกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าซัปพอร์ตแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูเจ้าเด้อ
ก็ว่าบอกหลานไปใจได้ลูกเอ้ย
อืม
ไป
เป็นทางพระอาจารย์บ่อีหล่าส่งเสริมเจ้าเรียนน่ะลูกโอ้ย
โดย พระอาจารย์
ก็สาธุบุญคุณเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อาจารย์นะเพิ่นโทรมาบ่ได้ขาดเนาะ
อ
เพิ่นืโทรมาถามอยู่บ่ได้
ม
โทร
พระ
ขาด
มาคุยนี่บ่
อาจารย์อยู่ไสน่ะยาย
อืม
อยู่สารคามนี่บ่
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อยู่ไสแล้ว
อ
อยู่สารคามอยู่ไสแล้วอยู่นี่มาเขาหมดเขาบ่แซนเด้
ืม อ
เขาบอกเคืยเพิ่น
ม
อืมมา
นี่เด้
โดยโดยโดย
ทางเขาว่าแซน
มาทางช่องเขาบ่าวแสนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม เพิ่นนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นมาเยี่ยมสองเทื่อได้แล้วเนาะล่ะ
สามเทื่อ
โอ
สามแน่
ชอง้ชาม
อ๋อ
อืม อันนี้แหล้วเพิ่นยังเบิ่งเห็นเจ้าอีหล่าเอ้
มา
แม่น
ยเนาะ
ฮอดเฮือนนี่แล้ว
แม่น
คิดใส่เด้อผู้ใหญ่เพิ่นอันตั้งใจอันนั้น
บ่แม่นตั้งเว้าได้สามมุกเอ้ยอัน
ฮะ
อันน้องน้ำนี่มีแต่พระอาจารย์ได้ช่วยสู้เข้ามานะ
อืม แม่นแล้ว
สามองค์นี่ได้ไหนที่เฮ็ดเฮือนนี่คือสององค์
อืม จ้ะ โอ้พระอาจารย์บ่นี่นะ
แม่นพระ
เลย
โอ้
อาจารย์ทั้งนั้นสองสอง
โอ้ๆๆ
มีแต่พระอาจารย์ทั้งนั้นแหละเลย
สององค์เนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้ยดีแล้วสันสาธุบุญ
อ่า
เด้ลูกเห็นฮอด
คุณแล้วอันนี้เนาะ
เพิ่นสมทบเข้ามาสองคน
เฮือน
อืม
ก็ถือว่าแล้วเรียบร้อยผู้ที่สามนี่คือแบบมาดูแลแบบสิ่งของหรือว่าเงินค้ำมาให้เนาะล่ะ
โอ้ย อ
โดย
การร่ำการเรียน
ื ม
เลย
โอ้ยสาธุบุญคุณแล้วอีห่ล่าเอ้ย
แม น
แล้วสาธุ
<laughs> เออ
มีแต่พระได้เพิ่นนี่
อืม มีแต่พระเบิดดอกเพิ่นไปพายพระเบิดดอก
แม่น แม่นแม่น
อืมอาดีแล้วเนาะก็
อันนี้ก็คำว่าเพิ่นสิมาเพิ่นก็โทรมาบอก
โอ
โอ
เพิ่นโทร้มาบอกแหละ
้
อืมๆๆๆเพิ่นมาจักมื้ออีหล่ะมามื้อเดียวนั่นบ่
มื้อเดียวนะ
มามามื้อเดียวแล้วเพิ่นก็มา
โอ
เพิ่นมามื้อเดียวเพิ่นก็ก้ลับ
เออๆๆ
เพิ่นมารุ่นนี้เพิ่นซื้อปลาแดกปรุง
อืม อืมเป็นจั่งใดอีหล่ะเห็นแม่ตู้มาได้ดีใจบ่บัดนี้
เป็นคือฉันแน่เป็นนมเป็นนม
ดีใจ
อ
เป็นจุเป็นนมเป็นนี่แล้ว
ืม <laughs> โดย
กับเขา
อืม
เป็นได้ไปอยู่น้ำยาพุ่นก็ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่
อืม เวลาเจ้ามาพี่เด้
โดย
อืม
ย่าบ่ได้ว่าแนวใดบ่อีหล่ะ
บ่
โอ้เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะ
โดย
เอออาดีแล้วดีแล้วเนาะก็ไปพุ้นมาพี้หั้นแหละก็เบิ่งช่วยกันเนาะอ่าพุ่นก็
โดย
เบิ่งช่วยกันเลี้ยงช่วยกันแน่เนาะพุ่นกะหลานพี่กะหลานเนาะ
หลานพี่ก็หลานเนาะ อืม
แม่นแม่น
เออเบิ่งช่วยกัน
บัดเขาคิดถึงอะแต่เขาอยู่ไสแล้วใครอยู่ไสก็อยู่แล้ว
<laughs> ก็เบิ่งเบิดสองแหล้วเจ้าก็อยู่เบิดสองแหล้วอีหล่ะคันคือเจ้าใหญ่มาเจ้าก็คือหาเงินหาคำได้ก็ส่งเบิดสองเนาะยามสิแลให้
อืมเบิ่งเบิดสองทางพู้นแหล้ว
จำสองพายเนาะ
เจ้าคิด
นี่แล้ว
แม่นก็คิดใส่ยามที่เจ้าอ่าบ่มีหรือว่าช่วงที่ยังน้อยยังร่ำยังเรียนเจ้าก็ไปพุ่นมาพี้เนาะ
พึ่งพา
โดย
อ่า
เพิ่น
อืม
แม่น
อืม
โอ้ยก็ดีได้อีหล่าเอ้ยบัดนี้เนาะอาแต่เก่าก็ดูโตนเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะรถรางเพิ่นเพราะว่าคันเก่าน่ะก็เนาะอีหล่ะ
อืม
โดย
เพเรื่อย <laughs> แล้วอันรถคันนี้หั้นบ่ได้มีปัญหาหยังบ่อีหล่ะตั้งแต่เอื้อยซื้อให้น่ะ
มีแต่พุ่นแล้วน่ะ
ก็บ่ได้เป็นหยัง บางเทื่อก็โซ่ตก
อ
มีแต่โซ่ตกซื่อืบ่แม่นโซ่
ม
โดย
มันยานบ่
โซ่มันยาน
โอ้คันโซ่ยานไปให้ร้านเพิ่นเคงให้เด้อ
โดย
เออเออๆเอาดีได้ล่ะเอ้ยตั้งใจร่ำใจเรียนเนาะ
อืม
โดย
นั่นแหละว่าบอกอืม
อืม อ่านเป็นอยู่แล้วว่ากอไก่ขอไข่ก็ได้
อ่านเป็น
อืมตั้งใจร่ำใจเรียนแหน่บัดนี้
ปยังแล้วปสอง
ป.
ปสาม
ไป
ป
สาม
ถาม
สามอืมอ่านได้แล้วปสาม
โดย อ่าปีหน้าก็ปสี่แล้วเนาะ
แม่น
อ่า
โดย
บ่ได้เคยค้างห้องจักเทื่อแล้วว่าอีหล่ะ
มามื้ออันวันจันทร์บ่มื้อหรือวันคานวันวันคานนี่เนาะ
อืม
แม่นบ่เฮามาน่ะ
วันคาน
วันคานว่ามึงพากูขึ้นไปตลาดนะ
อ
มันว่าพกไปตู้ขายกระเปียอ๋อเพิ่นมาแล้วบอกผู้สาวเพิ่นงามแท้บัดนี้
ืม อืม
อ้าวยังว่าเฮางามอยู่บ่ตัวบ่เฮาโลด
ผู้ใดน่ะ
ตู้
ตู้
เออ <laughs> โดย
อ้าวเพิ่นตุ้ยเนาะมาบัดนี้โอ้ยตุ้ยบ่เฮาว่ายังจ้อยอยู่ในตู้เอ้ยอีนี่
เออ เออ <laughs> โดยอ้าวก็มีแต่ว่า
นี่เลยเพิ่นส่งมาตุ้ย
อันนั้นแหละเนาะสาวนวลบัดนี้อยู่เรือนอยู่
เลย
แม่น
ซานนำลูกนำหลานได้ตู้เอ้ยบัดนี้เนาะ
อืม อืม
คิดเห็นลูกหลานในเวลาเที่ยวอันน่ะมาหำมาเรียนโอ้ยตายกระบาบกระเบาะ
นี่แล้ว นี่แหละ
มาก็ไกลไกล
ตู้กับป้าไปเนาะ
เฮ้ยจังว่า
อ่า
ย้อนจำเป็น
คิด ที่ได้จังว่าอยู่พุ่นกะที่ว่าบ่คิดใดอยู่นำลูกพุ่นกะ
อืม
คิดฉลาดเที่ยวไปเที่ยวมาทีนั้นมันหัก
อืม อันนี้ว่ากินยังอยู่ยังจัง
อืม
อืมจักกิน
ซี่บ่
โดย
หยังอยู่หยังตัวไปที่นั้นมันก็มีคนคำคิดไปหลายเป็นโตนะ
อืม อ
อืมอืมอืม
ื มโดยโดยโดย
อืม ก็โตเจ็บโตเป็นซะ
อืม
แต่บ่อยู่รู้เงินก็ยังสองเทื่อนะ
โอ้อ้าวบัดนี้ก็มาอยู่เรือนอยู่ซานเฮาแม่เฒ่าเอ้ยมีหยังก็กินอยู่กับลูกกับหลานเนาะบัดนี้เนาะ
อืม นี่ว่า มาบ่
อืม
โดยอ่ะบัดนี้ก็มีแต่ว่าอยู่กับลูกกับหลานเนาะบัดนี้เนาะอ้า
อืม
แม่นเบิ่งแยงลูกหลาน
ดีแล้วทางเฮาก็ โล่งมกโล่งใจแล้วยายเอ้ยบัดนี้เนาะเพราะว่าแต่เก่าก็ไปถ่ายคลิปหรือว่ามาตอนแลงเนาะเห็นน้องเพิ่นเมื่อขี่รถถีบเมื่อก็โอ้ยก็ได้แต่ดูตนยาม
โดย โดย
ข้อยเห็นนะสุกก้นท้ายรถออก
ใดเด้ เออยามใดเด้แม่ตู้สิมาหั้นนะดูตน
สิพุ่นในกุ้มกุ้มแน่เนาะล่ะ
เออ
โดย
โอ้ยบ่อยากให้เว้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขับรถยามหนาวมาโรงเรียนก็มาต้องมาแต่เช้ามาผัดมายามหนาวเนาะ
บ่แม่นขี่สำนักสมุก
สุกบ่
คนหนึ่งนั่นน่ะขี่คนหนึ่งน่ะสุกก้น
<laughs> ขึ้นนูนบ่
จักแม่นจั่งใดข้อยนะ
คือเป็นเสียงคนนั้นติ
<laughs> เด้อ เออ
ซ้ำบ่มีรถคือเก่า
อื
อ
มื
ม
สุกสุกแบ่งกันสุกมัน
อืมๆ
แฮ่งหนักกว่าบ่มีรถ
เมื่อ
เออ <laughs> โดยอ้าวดีแล้วดีแล้วเนาะอ้าวจั่งใดก็มีแต่ว่าดีมุกดีใจทั้งอ่านำน้องน้ำเพิ่นเด้อล่ะเด้อเนาะกลับมาอยู่นำ
เออ
โดย
แม่เฒ่าตานายเนาะอ้าวจั่งใดเอื้อยก็โล่งมกโล่งใจแล้วบัดนี้เนาะไคแน่ล่ะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอาบัดนี้ทางเอื้อยก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดย
โดย
กลับมาก็เจอเพิ่นด้วยความบังเอิญเพราะว่าเราก็อันบ่รู้ว่าเพิ่นมา
แม่น
<laughs>
มาเติบแล้ว
โดย
เป็นทางน้องน้ำ
มาหึงเติบ
อืมโดยอ้าวทางอันนางก็สิได้ขอตัวกลับป่าเด้อยาย
เพิ่นสูบน้ำเนาะ
โดย
เด้อบัดนี้เนาะอยู่กับลูกกับหลานเด้อบัดนี้เด้
โดย
โดย
อโดยอ้าวสบายดีเด้อทางยายทางน้อง
สบายดี
สบายด
น้ำเนาะ
เออ
ี
โดย
สบายดี
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนทางน้องน้ำเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางสาวมุกดาก็พอดีมาก็บังเอิญเจอน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี